โอ้โหดูมันป
มันปููมาแล้ว
โอ้โหน่าตักแบบไม่มียั้ง
นี่มาแล้วครับ โอ้ขอดูในชามหน่อยขอดูในชามหน่อย
อ๋อนี่มันปูใส่มาแล้ว
ขอดูมันปูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหนั่นครับตามคำเรียกร้อง
โอ้โห เห็นไหมครับทั้งมันปูทั้งนมปูโอ้โห
สวยงามมาก ตอนนี้ทางเชฟโอมาครับนี่คือผ่าประมาณสไตล์คล้ายๆเหมือนพวกเวลาทำปูผัดผงกะหรี่ใช่ครับ
ปูผัดผงกะหรี่ใช่นะลักษณะเดียวกันเลย
ฮะเหมือนกันนะครับแล้วก็ผัดกับหอมกับมะเขือเทศ
เหลือเวลาอีก 15 นาที
ฮะ
15 minutes left
โอ้โหเนี่ยดูมันปูอันนี้ก็แบบเยิ้มเลย
15 นาที ครับ
อันนี้มันปูเยอะมากแล้วก็เอาลงไปผัดแบบนี้นะ
เยิ้มเลยใช่ไหมฮะ สับแล้วนี่เดี๋ยวเวลากินจะลำบากสักนิดหนึ่ง
เจ้า กลิ่นของพวกนี้มันจะเข้าไปในเนื้อปูเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็
สีเหลืองคืออะไร
นี่พริกเหลือง
นี่พริกครับซอส
คะ
พริก
พริกครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่เขา
เหลือง
พริกที่เขาทำไว้
ไปปั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ย
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือซอสพริกเหลืองนะครับหรือว่าอาคิอามาริโยนะฮะและก่อนหน้านั้นก็คือเขาใส่ไวน์ขาวลงไปนะ
นี่เหมือนผัดผงกะหรี่ไม่มีผิดเลย
อ๋อไวน์ขาวนะฮะ
ครับ แล้วที่เรียกเมนูนี้ว่าซูดาโดก็คือมันคลุกคลิกนั่นเองละครับ
โอ้โหอย่างนี้ต้องอร่อย โอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้ดูสีสิครับ
ครับ
นะแล้วก็เนื้อปูที่ดิบๆแล้วก็สับมาแล้วมาผัด
นะฮะ
โอ้โห โอ้โห นี่เอาน้ำซุปใส่ลงไป มีการเคี่ยวเล็กน้อยเพื่อให้ รสชาติต่างๆเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อปูอย่าง
รสชาติทุกอย่างมันกลมกล่อม
ครับ
เต็มที่
ไหลน้ำลายไหลน้ำลายไหลแล้ว <laughs> มาแล้วครับนี่คือทางเชฟบุญธรรมครับมาแล้วนี่สาหร่าย
นี่สาหร่าย
สาหร่ายทะเลนะฮะ
ลงในนี้ครับ
ต้มเสร็จแล้วมาช็อกในน้ำแข็ง
กรอบแน่นอน อร่อยนะครับ
นี่เชฟบุญธรรมก็ค่อยปล่อยของทีละน้อยนะครับเนี่ย
ฮะ นี่เมื่อกี้คือวิธีการซักสาหร่ายนะครับผม
ซักผ้าเหมือนซักผ้าเหรอคะ
ฮะ ใช่แล้วครับก็คือแบบว่าคือให้แตกตัวเพราะตอนแรกก็จะโดนความร้อนแล้วจะติดกันอยู่
ขยุ่มขยุ่ม
ทางด้านผู้ช่วยของเชฟโอมาครับมาแล้วครับทางนี้ครับมาแล้วครับ
เอาละครับนี่มีการชุบแป้ง
ทอดแล้วครับ
แป้งทอดนะครับ
ทอดแล้วเอาอะไรเนื้อปูชุบแป้งทอดเลย
ปูเหรอคะ
เป็นปูฮะ
ใช่ฮะ
น่าจะใช่เนื้อปูแล้วครับ
ปูทั้งกระดองที่สับไว้แล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมพอสุก
ครับ
อันนี้จะคล้ายอาหารจีนนะฮะ
แล้วเริ่มเป็นสีชมพูแล้ว
นะฮะ
นะฮะ
นะ
ใช่ครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
และนี่คือคาราเกะปูขนละครับ
อ๋อ
โดยเขาจะเอาปูเนี่ยนะครับไปชุบกับซอสมะนาวก่อนนะครับแล้วค่อยไปชุบแป้งอีกทีหนึ่งแล้วค่อยมาทอดจะได้สีเหลืองน่ารับประทานดูกลมกล่อมแบบนี้ละครับ
โอ้โห ดูสิครับนี่เนื้อปูกำลังจะสุกแล้วแล้วก็เริ่มเป็นสีเหลืองทองนะ นี่ลักษณะแป้งข้างนอกนี่กรอบแล้ว
สวยงาม ครับ
เหลือเวลาอีก 10 นาที
เนื้อข้างในต้องหวานนุ่ม
10 minutes left
โอ้ 10 เท่านั้น
อีก10 นาทีเท่านั้นครับ ตอนนี้ทางเชฟโอมาครับ
อะไรเนี่ย
เนื้
นี่ซอ
เนื้อ
อ
สนะที่มีผสมเนื้อปูด้วย
ปูเนื้อปูเนื้อปู
อ๋อเนื้อปูที่มี 3ซอสใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
ที่ใช่ที่มีพริกญี่ปุ่นผสมอยู่อันนี้ที่เป็นมายอง
คะ
นี่
เนสนะครับเนื้อปูพริกญี่ปุ่น
ซอสสิ้นหนึ่ง
อันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆเหมือนของทางSpanish หรือว่าเม็กซิกันหน่อยๆละ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นนะครับเชฟพุทธจิงกำลังตกแต่งจานนะครับเกาซ่า3มิตินะครับนอกจากตัวมันฝรั่งบดนะครับเหลืองๆที่เห็นนะครับด้านบนยังเป็นซอสนะครับมี golf sauce นะครับแล้วก็หัวไข่หน้าซอสรวมไปถึง spicy sauce 3รสเลยล่ะครับ
อ๋อก็แปลว่ามีเปรี้ยวมีเผ็ดมีมันนะ
นี่มาแล้วครับทางเชฟบุญธรรมครับ
นี่ซอส เชฟบุญธรรมเริ่มเอาน้ำซอสราดแล้วนี่ทีเด็ดปล่อยของแล้ว
ครับ ครับ
นี
โอ้แล้ว
นี่
่
มีวางบนเตาด้วยใช่ไหมคะนั่น
ฮะต้องให้ร้อนเสมอเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะคาว
โอ้โหดูมันปูครับ
โอ้ย
มีหอยปีกนกด้วยนะครับจานนี้
ครับ
มีกุ้งมีหอยปีกนก
นะครับ
โอ้โหสารพัดเลย
มีผักเยอะแยะนะครับใช่
ในเมนูนี้มีปลาหิมะด้วยนะครับซึ่งปลาหิมะเนี่ย
อ้วน
ครับ
ผลิตตัวหนึ่ง7 กิโลเนี่ยกว่าจะทานมันได้ต้องใช้เวลาที่มันให้มันโตเนี่ยประมาณ14
ครับ
ปี
14 ปีเชียวเหรอโอ้โ
14 ปีเหรอครับ
ครับ
ห แม่
คนเรานี่ช่างสรรหานะฮะ
ปิดฝาอีกถูกต้อง
ตอนนี้ทางเชฟโอมาครับเอาละครับนี่เริ่มจัดจานที่ 2แล้วนะครับ
แม่นี่เริ่มจัดปูจานเป็นกองๆแล้วนะนี่
ซึ่ง มาแล้วครับปูมาโอ้โห
ปูชุบแป้งทอด
เวลานี้ก็เหลืออีกไม่มากแล้วนะครับตอนนี้
อ๋อปูชิ้นกุ้งตัวหนึ่ง และมีอะไรอีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อนี่ก็อันนี้คือเนื้อปู
อันนี้ก็นี่เนื้
เหมือนกัน
อปูที่แกะออกมาจาก
โอ้โหนี่ก็สวยครับแกมโอ้โหสวยงามมาก
นี่แกสวยมากโอ้โห
ครับ โอ้เกรดดีมากครับ
ผู้ท้าชิงก็ราดน้ำซอสแล้วนะครับซอสโอ้โหบน
ครับ
เนื้อปูสีส้มซอสสีเหลือง
โอ้สวยมาก
สังเกตดูนะครับว่าสองซีกนี้สีแบบคนละเรื่องกันเลยนะฮะ
ครับ
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับเชฟราชิงราดซอสลงไปนะครับในเมนูเซปิเช่ปูขนนะครับเป็นอาหารที่ทานแล้วรู้สึกผ่อนคลายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหมือนนั่งรับประทานอาหารอยู่ริมทะเลของแถบตะวันตกของเปรูเลยล่ะครับ
ครับครับผม โอ้โหโอ้โห
โอ้ ย
สวยงามมาก ทางนี้ก็จะเป็นเทคนิค
นั่นน่ะ
color
ใช่
นะฮะจะสีแสดๆนะฮะ
นะฮะสีสันแบบ ทาง
นี่ครับมี
อันนี้อยากชิมมากเลย
มันนี่มันเทศต้ม
นี่ มันเทศ
มันเทศต้มของเปรูนะฮะ
ต้มเชื่อมเพราะว่าเขา
เชื่อมด้วยนะเพราะ
ใส่น้ำตาลลงไป
ใส่น้ำตาล
ใช่
ด้วย
ด้วย
ครับ
นะ
เหลือเวลาอีก5 นาที
5 minutes left 5 นาทีเท่านั้นครับ
โอ้ นี่จริงๆนะครับผมไม่นึกเลยนะว่าอาหารเปรูเนี่ยหน้าตาสีสันจะสดใสขนาดนี้สวยงามมากเลยครับ
และหัวใจสำคัญคือซอสอย่างที่ว่ากันไว้นะครับนี่ให้เห็นไหมฮะ
ครับ โอ้โหนี่
มาแล้วครับโอ้โหสวยงามโอ้สวยงามสีสวยงามครับออกมา
โอ้โห โอ้โห
มาก
สีเหมือนปูผัดผงกะหรี่จริงๆนี่สีเหมือนปูผัดผงกะหรี่เลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้แสดงว่านี่ยกระดับจริงๆนะครับผมของอาหารเปรูขึ้นมา ครับ รสชาติแล้วก็วัฒนธรรมของเปรูนี่
นี่ของเชฟบุญธรรมทำอะไรฮะเนี่ยอันนี้ไข่ตุ๋นออกมา
นี่ไข่ตุ๋นออก
ออกมาแล้วครับ
แล้วโอ้มีอู
มา
อูนี่
นิโอ้โห
ครับไข่หอยเม่นด้วย
นี่ยกฮอกไกโดมาทั้งเกาะเลยนะฮะเนี่ย
โอ้ ฮะ
นี่บอกแล้วเชฟบุญธรรม
ไข่หอยเม่นนี่ก็จากฮอกไกโด
โอ้ดูความ
ต้องปล่อยของดูเด้ง
เด้งดึงของไข่
แล้วไอ้นี่สามยวงอันนี้
โอ้ มาแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ว้าว
เห็นไหมผมบอกแล้วนะเชฟทรมานกรรมการมากมือนี้
โอ้โหสวยงามนี่คาเวียร์อีก
โอ้โหคาเวียร์อีกโอ้ย
มา
เอาแล้วเชฟบุญธรรมผมยังสงสัยอยู่ว่าเชฟบุญธรรมปกติจะเป็นเชฟที่อัดแต่ของกินแพงๆนะ
จัดเต็ม อ่า
นึกในใจเมื่อกี้ทำไมมีได้ยังไงเนี่ยมาแล้ว
ใช่มาแล้วครับ
โอ้โหมีไข่กุ้งอีก
โอ้มีไข่กุ้งอีกครับผมเอาแซลมอน roll ป่ะฮะเอาแซลมอน roll อ๋อไข่ปลาแซลมอนนะครับ
แซลมอนโร
เหลือเวลาอีก 1 นาที
กินแล้วตลอดชีวิตไม่ต้องกินอีก
1 นาทีเท่านั้น
โอ้โห
1 minute left hurry up guys
นี่
1 นาทีครับ
บอกว่า
นี่ที่เป็นแป้งมือเสือ
ไอ้แป้งมันมือเสือไงฮะ
เอามันมือเสือ
นี่ครับ
เอานี่ทำให้กลับเป็นรูปร่างของตัวปูใหม่ครับ
ฮะใช่ใช่
น่า
นี่เรียงมาให้งดงามเท่านั้นเอง
ครับ
เหลือ
ใช่
มา
เวลาอีก30
แล้ว
วินาที
เพราะฉะนั้นไม่ได้
30 seconds left 30 วินาทีครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นก็เริ่มจัดจานกันหมดแล้วนะครับ
ครับ
ยังไงก็คือทานแน่นอนแต่สีสันโอ้โหการจัดจานนี่
แม่แต่ของคุณ เชฟบุญธรรมดูนะครับของก็ยังเป็นความคงความเป็นญี่ปุ่น
ความเป็นญี่ปุ่นอยู่
เหลือเวลาอีก 15 วินาที
15 วินาทีครับ
เอาตายเชฟบุญธรรมเหลืออะไรครับเหลือเช็ดหน้า
เชฟบุญธรรมครับ
เอาอะไร
วิ่งหน่อยครับ
เอาอะไรของอะไรมีเอาปล่อยของอะไร
ดอกไม้ดอกไม้นะครับ
10 วินาที
8 7 6
เสร็จไหมคุณทันที
5 4 3 2 1หยุดครับ ว้าวสุดยอด โอ้โหสุดยอดจริงๆ So beautiful. The color is very powerful here.
Yeah, Peruvian food is all about colors.
Peruvian food is all about colors, right? ผมบอกเขานะครับว่าตอนนี้สวยงามมากคือสีสันนี่จัดจ้านมากมีพลังมาก เขาบอกว่าใช่ครับ เพราะว่าอาหารของทางเปรูนะครับผมนี่จะเป็นเรื่องของสีสันของทางพืชต่างๆ มารวมกันนะครับ You proud? Are you happy with the outcome of all your dishes?
Yeah, I wish I had more time, but I'm okay.
ครับผมเขาบอกว่าถ้ามีเวลาให้มากกว่านี้เนี่ยนะครับก็จะดีมาก แต่เท่าที่เห็นเนี่ยเขาภูมิใจแล้วครับ Well, okay, wish you good luck.
Thank you.
See you in a minute. Thank you. Alright. เป็นไงครับพี่บุญธรรมครับดูแล้ว เพื่อให้เขาเรียกอะไรตอบสนองของความเป็นกลิ่นอายของทะเล
ครับผมใช่
ใช่ไหมครับ เป็นไงพี่วันนี้เจอโจทย์นี้เข้าไปปูขนญี่ปุ่นถนัดเลยสิ
ก็ยังพอได้อยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วเป็นไงฮะรู้สึกว่าวันนี้ทำออกมาแล้วภูมิใจไหมฮะ
ก็โอเคเลยนะครับ ดีเลยครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ใครจะแพ้หรือใครจะชนะนะครับผมสักครู่เดียวกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
และอาหารของเชฟผู้ท้าชิง เชฟโอมามีทั้งหมด 4 จาน จานแรกเซบิเช่ปูขน เนื้อปูที่ต้มสุกแกะเป็นชิ้นคำโต เนื้อแน่นหวาน ราดรสกับน้ำยำเปรู และซอสพริกเหลืองรสเผ็ดร้อน ทานคู่กับมันเทศสีม่วงที่เคี่ยวต้มจนหวานเนื้อ เป็นเมนูสองรสชาติที่โดดเด่นไปด้วยความอร่อยอย่างลงตัว จานที่ 2 เกาซ่าสามมิติ ชิ้นปูที่ปรุงสุกเคล้ากับซอสสูตรเฉพาะหลากสไตล์วางเด่นบนยอดด้วยวัตถุดิบต่างชนิด เสิร์ฟคู่เป็นคำๆพร้อมมันบดคลุกรสที่ปั้นกลม เป็นเมนูสุดสร้างสรรค์ที่ทำได้ครบทุกมิติความอร่อยจริงๆ จานที่ 3 คาราเกะปูขน เนื้อปูที่สับชิ้นคลุกกับซอสสูตรมะนาว ทอดจนเหลืองทอง ราดรสด้วยมะม่วงสาวซ่าทานคู่กับซอสทาท่าที่เคล้ากับเครื่องเทศหลากชนิด เมื่อได้ทานจะสัมผัสได้ถึงรสชาติความอร่อยที่ยากเกินบรรยาย จานที่ 4 สูดาโดปูขน เนื้อปูขนสดที่สับชิ้นต้มรวมในหม้อเดือดกับฟักทองบดและวัตถุดิบหลากชนิดแต่งสรรจนครบรสเป็นเมนูรสเข้มที่ประสานความอร่อยได้อย่างสุดยอด และอาหารของเชฟกระทะเหล็กเชฟบุญธรรมก็ทำออกมาได้4เมนูเช่นกันครับ จานแรกสลัดลัดฟ้า น้ำสลัดที่เคล้ารสกับมันปูและวัตถุดิบหลากชนิดโรยราดบนชิ้นปูเนื้อแน่นพร้อมวางเด่นด้วยปลาทอดรสกรุบกรอบเป็นเมนูล้ำรสที่ส่งด่วนได้ถึงใจซะเหลือเกิน จานที่2ไข่ตุ๋นปูขน เนื้อปูและกระดองที่นึ่งสุกผนึกรวมกับไข่ที่ปรุงจนเคล้ารสนึ่งจนสุกหอมพร้อมแต่งด้วยไข่หอยเม่นและไข่คาเวียร์เป็นเมนูรสนวลที่ชวนให้ลิ้มลองความอร่อยจริงๆ จานที่3ปูขนหมักฟองเบียร์ราดด้วยซอสเป๋าฮื้อสด เป๋าฮื้อที่ฝนฝอยคลุกเคล้ากับมันมือเสือและเครื่องเทศหลากชนิดจนกลมรสราดแต่งลงบนชิ้นปูสดที่หมักนุ่มเป็นเมนูประกอบร่างที่สร้างสรรค์ครบทุกอรรถรสความอร่อย จานที่4โกโบลิหลงทาง ชิ้นปูขนและหลากวัตถุดิบจากท้องทะเลหั่นเป็นชิ้นพอดีคำจัดใส่ในหม้อร้อนราดกับซุปที่ปรุงรสในสไตล์ญี่ปุ่นขนานแท้เป็นเมนูชักนำความอร่อยที่ชวนให้ลุ่มหลงในรสชาติ ศึกการประชันแห่งรสชาติสุดยอดเมนูของเชฟท่านใดจะล้ำอรรถรสและตอบโจทย์ความเป็นวัตถุดิบได้มากกว่ากันติดตามช่วงหน้าครับ